ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎถูกกรมหลวงรักษ์รณเรศ หักหน้า เรื่องอะไรถึงขั้นกราบทูลรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์นานถึง 27 ปี ระหว่างนั้นทรงศึกษาภาษาบาลีกระทั่งแตกฉานเชี่ยวชาญ เป็นที่ยอมรับในหมู่สงฆ์และฆราวาส ยกเว้นกรมหลวงรักษ์รณเรศที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับรัชกาลที่ 4 มานานถึงขั้นเอ่ยวาจาประชดประเทียดอยู่หลายครั้ง จนมีคราวหนึ่งที่ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎถูกหักหน้าอย่างจัง จนความทราบถึงรัชกาลที่ 3 พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงรักษ์รณเรศเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเป็นเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ที่มีบทบาทในรัชกาลที่ 1 และรัชกาลที่ 2 และทรงมีบทบาทในการสนับสนุนกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ที่มีสกุลยศเป็น พระองค์เจ้า ประสูติแต่เจ้าจอมมารดา ให้ขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งที่เจ้าฟ้ามงกุฎทรงมีสกุลยศสูงกว่า ประสูติแต่สมเด็จพระบรมราชินี เมื่อเจ้าฟ้ามงกุฎผนวชทรงมีฉายาทางธรรมว่า วชิรญาณภิกขุ รัชกาลที่ 3 ก็ทรงให้การสนับสนุนกิจกรรมทางพุทธศาสนาเป็นอย่างดี และเมื่อทรงทราบกิตติศัพท์ความเป็นปราชญ์ด้านภาษาบาลีของภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎ ก็ทรงอาราธนาเข้าสอบความรู้พระปริยัติธรรมสนามหลวง ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎไม่ทรงขัดพระราชศรัทธา จึงทรงเข้าสอบแปลพระปริยัติธรรมถวาย ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง โดยมีรัชกาลที่ 3 เสด็จออกฟังการสอบนั้นด้วยทุกวัน วันแรกขององค์การสอบภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎทรงแปลคัมภีร์พระธรรมบท ซึ่งเป็นหลักสูตรชั้นบาเรียน เปรียญตรีหรือประโยค 1 ถึง 2 และประโยค ปท 3 ปรากฏว่าทรงแปลได้ตลอดไม่มีติดขัด รัชกาลที่ 3 ประทับเป็นประธานในที่ประชุมพระมหาเถระ ทรงเห็นว่าภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎมีความเชี่ยวชาญอย่างยิ่ง จึงมีพระราชดำรัสว่า ไม่ต้องแปลประโยค 1 ถึง 2 และประโยค ปท 3 อันเป็นหลักสูตรชั้นบาเรียนตรีก็ได้ ให้ข้ามไปแปลคัมภีร์มงคลทีปนีอันเป็นหลักสูตรบาเรียนโทเลยทีเดียวเถิด วันที่ 2 พระองค์จึงทรงข้ามชั้นจากบาเรียนตรีไปสอบชั้นบาเรียนโท คือแปลคัมภีร์มงคลทีปนีเลยทีเดียว ซึ่งก็ทรงแปลได้อย่างไม่ติดขัดเช่นเคย จากนั้นในวันที่ 3 พระองค์ทรงเข้าแปลคัมภีร์บาลีมุตอ ซึ่งเป็นหลักสูตรชั้นประโยค 5 ก็ทรงแปลได้ดีอีกเช่นกัน ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎถูกหักหน้า แต่หลังเสร็จสิ้นการแปลวันที่ 3 กรมหลวงรักษ์รณเรศซึ่งทรงกำกับกรมธรรมการและเป็นคู่ปรับทางการเมืองของภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎ ได้กราบเรียนถามพระพุทธโฆษาจารย์ ฉิม วัดโมลีโลกยารามในที่ประชุมกรรมการแปลขณะนั้นด้วยเสียงที่ให้ได้ยินทั่วถึงกันว่า นี่จะปล่อยกันไปถึงไหน ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎทรงทราบว่าถูกทักท้วงต่อหน้าสาธารณะเช่นนี้ จึงให้นำความขึ้นกราบบังคมทูลรัชกาลที่ 3 ว่าที่ทรงเข้าสอบแปลพระปริยัติธรรม ก็ด้วยทรงมีพระประสงค์จะสนองพระเดชพระคุณตามพระราชศรัทธาในรัชกาลที่ 3 ที่ได้ทรงอาราธนาไว้ หาได้มีความปรารถนาในทางยศศักดิ์หรือลาภสักการะอันใดไม่ ประกอบกับได้แปลถวายรัชกาลที่ 3 ให้ทรงฟังแล้ว 3 วันเห็นว่าน่าจะพอเฉลิมพระราชศรัทธาได้ตามสมควรแล้ว จึงใคร่ขอพระบรมราชานุญาตให้หยุดแต่เพียงนี้ เมื่อรัชกาลที่ 3 ทรงทราบความก็ไม่ทรงขัดพระศรัทธาในภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎ ทั้งยังพระราชทานพัดยศเปรียญธรรม 9 ประโยคอันเป็นสัญลักษณ์ของผู้สำเร็จการศึกษาพระปริยัติธรรมขั้นสูงสุดแห่งคณะสงฆ์ไทย ให้ทรงถือเป็นสมณศักดิ์สืบมา เป็นอันว่ากรมหลวงรักษ์รณเรศสกัดภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎไม่สำเร็จ และต่อมาช่วงปลายรัชกาลที่ 3 ทรงถูกถอดลงเป็นหม่อมไกรสรก่อนจะถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์ที่วัดปทุมคงคา เมื่อปีพุทธศักราช 2391